อย่าทิ้งเคารพผมนะหนึ่งสองสาม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสองคนเป็นไงบ้างมาร่วมงาน
โอ้ย
จีน ตรุษจีน
ยิ่งใหญ่เลยครับเพราะว่าเมื่อกี้คุยกับผู้บริหารข้างหน้าโอ้โหแบบจัดงานยิ่งใหญ่มากอลังการมากแล้วก็คุยว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างปีนี้ตรุษจีนเป็นยังไงก็โอ้โหเขาบอกว่าก็ยอดขายดีดีมากๆแล้วก็ม้าไฟ ออเคสตราอีกทุกอย่างต้าห์อู๋อีกโอ้โหสุดยอดเลยครับวันนี้ยิ่งใหญ่มาก
ก็คือเป็นไงบ้าง พี่อู๋ร้องทั้งสามเพลงอ่ะชอบเพลงไหน
เอ่อจริงๆผมชอบเพลงที่สองครับชอบเพลงที่สองว่าเป็นเพลงที่ผมได้ยินค่อนข้างบ่อยมากๆในเมื่อก่อนที่แบบว่าเขาชอบแบบฝึกเพลงนี้แล้ววันนี้ได้ออกมาแบบโชว์แบบจริงจังก็รู้สึกว่า เพราะมายิ่งร้องกับโอเคสตราอีกเท่อีกใช่
แล้ว
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ครับ
ใช่หรอ
แทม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 จังหวะแรกเราเราถามลูกค้าว่าจริงไหมครับ
แทนแทนแทน
จริงโอเคงั้นเดี๋ยวผมร้องให้จริงๆเป็นภาษากวางตุ้งด้วยแล้วก็เป็นเพลงแรกที่เป็นเพลงเป็นเพลงจีนแบบเป็นเพลงจีนที่ไม่ใช่แบบว่าเป็น Cantonese อะไรอย่างเงี้ยเออเป็นครั้งแรกที่มาร้อ่งเลย
อา
เราร้องเพลงนี้งานงานแรกนะคะปกติกินตาม
งานแรกปกติไม่ไม่เคยร้องเคยไหมนะ
ปกติมันจะรีตลอด
ไม่เคยปกติจะมาดาวินตลอดนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ร้องกวางตุ้งว่า
อืม
แสดงว่าพิเศษมากนะ
พิเศษมากพิเศษมาก
แล้วเป็นไงวันนี้ได้ร้องจากเพลงเป็นชื่อเยอะ
ยากมากกรี๊ดนะครับผมก็ขอบคุณที่ให้โอกาสที่ต้าห์อู๋มาท้าทายตัวเอง แรปแรปนะครับผมแต่ก็ดีเป็นมันมันมันไม่ได้แค่ร้องกับแบบว่าดนตรีปกติเนาะได้ร้องกับออร์เคสตราด้วยก็เป็นโอกาสใหม่ๆเลย
เป็นโอกาสพิเศษที่เซ็นทรัลเวิลด์ให้เรา
พิเศษครับเพราะว่าได้ร้องให้แฟนๆฟังด้วย
ใช่ครับ
อ่ะอย่างที่บอกว่าปีนี้เป็นปีม้าไฟ สำหรับคู่แบบปีม้าไฟเป็นยังไงบ้าง
ม้าไฟเราก็ต้องวิ่งไวรวยทรัพย์รับทรัพย์เหมือนม้าที่ติดไฟ
อืมม้าติดไฟรวยวิ่งวิ่งคือไม่หยุดเลย
ใช่ตั้งแต่ต้นปีต้าห์อู๋ทำงานเหมือนม้าติดไฟเหมือนกันครับชอบมากๆเลยปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่
เริ่มต้นปีได้ดี
มันสะใจเนาะคือไม่ใช่ม้า
สะใจ
ม้าไฟเลย
ไฟ อย่างนี้โอกาสจริงๆเนอะมันจะต้องมีของขวัญพิเศษให้กับคนสำคัญ
คือจีนเหรอฮะ
ใช่
เพิ่งให้ไปเองนะครับหมดตัวแล้วฮะ
หมายถึงครอบครัวหมายถึง
ใช่
อ๋อครอบครัวโอ
ครอบครัว
อ๋อครอบครัว
เค
เออถ้าถ้าเราต้องเลือกของในเซ็นทรัลเวิลด์ให้แบบอย่างเงี้ยในจริงๆเราจะเลือกเป็นอะไร
ครอบครัวให้ ถ้าต้องเลือกของให้เซ็นทรัลเวิลด์ในในเซ็นทรัลเวิลด์ให้ใช่ไหมครับแน่นอนอยู่แล้วครับ
จากเซ็นทรัลเวิลด์ให้ อืม
ผมก็ต้องเลือกลากลาสครับ
อืม
ก็ไปซื้อเลยในเซ็นทรัลเวิลด์มีขายครับผมที่ช็อปนะครับผมก็ให้มาร์กหน้ากันทุกคนนะครับหรือว่าจริงๆแล้วจริงๆเดินเคาน์เตอร์แบรนด์ตรงนี้ครับอย่างที่เห็นเนี่ยเราก็จะซื้อไว้ที่ได้ครับ
ใช่เราก็จะซื้อแบบว่าของแบบของขวัญให้เยอะแยะมากมายคือมีเยอะมาก
คาเนโบ
โอเคเราเราอ๋อเราขายตรงนี้เลยโอเคอ่ะ
ใช่เรา
ได้เลย
คาเนโบให้ได้ ซื้อได้ที่เซ็นทรัลไงเขามีเคาน์เตอร์อยู่
อ่ะได้ขาย อืมได้ ซื้อได้อีกเยอะเลยฮะ
เป็นการดูแลให้ความดูแล
เอาอย่างนี้ นะเอาอย่างนี้ให้
ขายของ
เชิญชวนให้แฟนๆมาเที่ยวที่เซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
แบบจีน
จริงๆก็เมื่อกี้ตรุษจีนก็ช็อปไปแล้วแบบได้ช้อปปิ้งมีความสุขดีฮะได้มาช็อปรองเท้าเป็นครูก็รู้สึกว่าถ้าเรามาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลเวิลด์คือของแบบมีให้เลือกเยอะมากแล้วก็ครบครันบอกเลยว่าครบครันไม่ว่าจะเป็นแบบของกินของใช้จิปาถะอะไรพวกนี้คือแบบช็อปได้หมดเลยที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เอาไปแจกจ่ายแบบว่าญาติๆใครที่ญาติเยอะมาที่นี่คือครบจบที่เดียวแน่นอน
ครบครัน ครับก็เรียกว่าคือสมมติว่าคุณเจ๋ คือจีนไม่รู้จะไปไหนนะครับผมมาที่นี่ครบตั้งแต่ช้อปปิ้งกินข้าวดูหนัง
อืม
entertainment นะครับแล้วก็หรือว่ามาถ่ายรูปเล่นแล้วก็มีเทศกาลเฉลิมฉลองผมรู้สึกว่าครบครันมากๆเลยอย่าลืมมาที่เซ็นทรัลเวิลด์กันนะครับผมอย่างน้อยพาคุณพ่อคุณแม่พาลูกพาหลานมาเที่ยวเล่นได้ครับ
ใช่ มีจุด checkpoint ข้างหน้านะครับผมถ่ายรูปกับม้าไฟได้ แล้วก็แบบมีแบบเขาเรียกอะไรมีเสริมดวงอะไรด้วยแบบว่าใครที่แบบว่าต้องการแบบเฮ้ยต้องการแบบเสริมดวงเรื่องการงานความรักอะไรก็มาได้กันเลยครับที่เซ็นทรัลเวิลด์
จริง
เนื่องในโอกาสตรุษจีนแล้วแฟนจีนก็เยอะอยากให้อวยพรภาษาจีน
ก็新年快乐，祝你们身体健康，生活常开，然后多多该นะครับผมก็呃最重要的是是你们要好好照顾自己，好吧？所以新年快乐，身体健康，사랑해ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ว่าอันนี้อันนี้
เป็นไทยได้เลย
ก็เมื่อกี้คือบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดผมคงเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีใหม่นี้ก็อยากให้รักษาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ฟ้าฉายฟ้าฉายครับลูกสุขฟ้าฉาย
ผ้า เป็นข้าง รวยรวยร่ำรวยร่ำรวยครับ
ร่ำรวยร่ำรวยจะได้มาเจอกัน
ใช่ ร่ำรวยมีเงินทองฮะร่ำรวยมีใครรวยทองบ้างไหมฮะ
เออนี่ไง
ร่ำรวยเงินทองนะฮะโอ้โห
ร่ำรวยดอยทองนะฮะ
อ๋อร่ำรวยดอยทองไม่ใช่
โอ้ยถูก
ที่ไม่ดอยผมไม่ใช่ผมแน่นอน
ร่ำรวย เออ
อ่ะอย่างที่เห็นตรุษจีนเนาะช่วงนี้งานเยอะงานเยอะกันไหมเราสองคนเทศกาลตรุษจีน
ว่างว่างมาก
ใช่
ว่างเลยคุณลูกค้าครับคุณพี่คุณน้อง
ตรุษจีนแล้วก็ช่วงวาเลนไทน์ด้วยป่ะ
คนชอบคิดว่าแต่อูงานเยอะไม่เยอะที่เยอะคือคนมาดูแฟนคลับ
นี่
ใช่รับได้อีกชอบอยากเจอแฟนคลับอยากร้องเพลงให้เป็นแฟนฟัง
มาได้อีก เออเรียกว่าอีกเทศกาลหนึ่งก็ดีนะ
ใช่ไหมครับทุกคน
ใช่ไหม
เห็นไหม
ใช่
เชื่อมา
ใช่ป่ะใช่
อ่า
แปลว่าลูกค้าเข้าได้อีกเยอะๆเลย
ใช
ได่
คือเราไม่ได้มาคนเดียวเรามากับแบบว่า
้
ของเขาเราทัพของพวกเราเราความรักของพวกเรา
งานแน่นขนาดนี้แล้วแบบช่วงตรุษจีนมีแผนจะไปไหนไหม
โอ้
ไปเลย
ไม่น่าได้ไปไหนกันครับน่าจะ
ไม่มีไม่มีแต่ว่าคิดว่าจะหาวันและเวลาว่างไปทำบุญ
อืม
ก็จะหาวันและเวลาว่างมาแบบว่าทำพิธีเล็กๆน้อย
อ่าเล็กๆน้อยๆจริงๆนะครับตามความเชื่ออะไรอย่างนี้แล้วก็มีให้อั่งเปาที่บ้านไปบ้างบางส่วนนิดนึงครับ ก็
อ่างเปาก็ค่ะ
ที่บ้านอ๋อ
ๆปีนี้เขาต้องให้เราแล้วนะ
อ่า
เอ
เด็กต้องให้ผู้ใหญ่แล้วนะตอนนี้
อ
เด็กต้องให้ผู้ใหญ่เหรอ
ใช่จริงๆเด็กต้องให้ผู้ใหญ่ก่อน
อ่าเด็กแล้วผู้ใหญ่ก็ให้ให้เด็กกลับมา
นี่เรื่องจริง ให้น้อยกว่า
ให้น้อยกว่า
เขาเป็นเป็นมันเป็นสังคมบ้านที่
ได้ ได้อยู่แล้ว
yes
yes เดี๋ยวพาไปกินข้าวอร่อย
เดี๋ยวรอดูแล้วนะว่าแบบเด็กจะให้อะไร อ่า
ผงเปาครับผงเปา
อ่ะล่าสุดขอถามถึงกับ Running Man ก่อน
ว้าว
เป็นยังไงบ้าง
amazing อย่างอย่างที่ทุกคนเห็นคือเอาแค่กล้องเบื้องหลังอะคือกล้องผมบอกแล้วว่ากล้องถ่ายอะเยอะกว่ากล้องที่ที่ที่สื่อมวลชนที่อยู่ตรงนี้อีก
ทำไม่
ซึ่งมันเป็นกล้องแบบกล้องจริงจังมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นะอ่าแบบ feel อย่างนั้นอะประมาณสักยี่สิบสามสิบตัว
ใช่อันนั้น สามสิบตัว
สามสิบตัวและแสงไฟอีกแบบนี้อีกเป็นร้อยเหรอ
คิด อลังการก็บอกว่าเป็นเป็นรายการที่อย่างแฟนๆรายการก็จะบอกว่าเอ้ยมันมีมันมีกลิ่นเหมือนแบบว่า Running Man ของของแบบของ original เลย ซึ่งก็บอกว่าโปรดิวเซอร์เนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ที่มาจากเกาหลีเลยก็คือ import มาเลยเขาก็เขาก็คุยกับเราแบบออโตโชตัวออโตเคออโตเค
อืม อืม โอเค
อันเดอันเดเลยอย่างนี้เลย
เด อันเด
ซึ่งเราก็จะมีคนคอยประกบซึ่งเป็นครีเอทีฟจากเกาหลีเลย
เกาหลี
ซึ่งมันสนุกมากๆผมพูดเลยว่าในชีวิต ผมเป็นเด็กกิจกรรมที่ผมกล้าพูดว่าผมทำกิจกรรมมามากกว่าประชากรโดยเฉลี่ย
เออโอ้โหอันนี้ขนาดนั้นเลย
นะ จริง ๆ พี่เป็นเด็กกิจกรรมแล้วพี่เข้าทุกค่าย แล้วพี่พูดเลยว่า Running Man นี่คือที่สุด
ที่สุด
ไปเข้าค่ายลูกเสือเข้าค่ายอะไรก็ตามเข้าค่ายมหาลัยไม่มีสุดเท่านี้
อืม
นี่คือเรียกได้ว่าสุดที่สุดที่สุดของไทย Running Man Thailand
คือมีคนเอาไปแซวนะครับแบบภาพเปิดตัวใส่สูทกันยืนกันแบบโหเท่กันมากเลยแต่พอไปทำภาพเบื้องหลังนะครับแบบอะไรนี่คือใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
จริงสภาพ คืออยากบอกว่าเอ้ยเราแต่งหน้าทำผมนะเอ้ยเห็นเกาหลีแบบไม่ได้ทำแต่เออแต่งไปเถอะเดี๋ยวให้ดูเลย
เดี๋ยวให้ดูสภาพเหรอ
ทำให้รู้ว่าเละเป็นยังไง ของเกาหลีเขาจะเปียกอะไรของเราใช่ไหมหล่อสักพักหนึ่งเลือดแล้ว
เออ คือกลับมาจากไทยแล้วนี่แมนบ่นทุกวันบอกว่าโอ้โหวันนี้เจออะไรมาบ้างเหนื่อยนู่นนี่นั่นแบบ เออ
แฟนๆจะได้พบพี่อยู่เวอร์ชันไหน
คืออะไร
โอ้ my god
เวอร์ชันขายหลอกเวอร์ชันตลกเวอร์ชัน เวอร์ชันอะไร original แบบยิปซูคอ
เวอร์ชันแปลกแล้วกัน
เอ
แปลกใหม่
อ เอารถ confirm
ไม่ ผมว่ามันคือเวอร์ชันที่ทุกคนสู้ชีวิตนะ
อ่
สู้
มันคือการเอาตัวรอด
า
ผมว่าซีซั่นหนึ่งอะ เดียวกันตอนแรกแบบเฮ้ยเบาๆนะ ทุกคนแบบเฮ้ยเราเล่นกันสนุกสนุกนะแต่พอไปเจอกองเจอเซตอะ แม้กระทั่งพี่เผือกคุณพ่อที่มีลูกอยู่แล้วเขาเอาตายนะเขาสู้เหมือนกันนะ
ยอมกันไม่ได้
ใช่ยอมกันไม่ได้
อันนี้ถือเป็นการทำงานใหม่ๆสำหรับต้าห์อู๋
ใหม่มาก Variety มันเป็นมันเป็นมัน มันใหม่คือต่อให้ใครที่ Variety มาอย่างที่โอ๊ตเองพี่โอ๊ตก็บอกว่ามันเขาไม่เคยเจอกองแบบนี้มาก่อน กองที่ มันขนาดนี้
แสดงว่าแฟนๆก็ต้องรอดูพลาดไม่ได้สำหรับแม่
พลาดไม่ได้จาก Running Man มีเซอร์ไพรส์ทุกคนอยู่มากมาย
คิดว่าคุณจะ win ไหม
อะไรนะ
คุณคุณเป็นอะไรคุณคิดว่าคุณจะชนะกี่กี่กี่เกม
เรื่องแรงอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะคุณเตตะวันเขาก็แข็งแรง
spoil ได้ไหม spoil ได้ไหมว่ามันจะแบบแบบไหน
spoil เหรอ อุ้ยเดายาก
อ่า
เดายากแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ต้าห์อู๋ด้วยครับ
อ่า
เนี่ย
เป็นกำลังใจให้หน่อย
นี่
ฝั่งออฟเองฝั่งนี้ก็มี Running Man ฝั่งนี้ก็ไม่แพ้กันนะ
ครับผม
ล่าสุดคือโปรเจกต์แนนโนเป็นยังไงบ้าง
ครับ Girl from Nowhere นะครับผมก็แบบว่าเป็นเด็กเดี๋ยวเราเปิดเทอมก่อนช่วงนี้ปิดเทอมอยู่
อ่า
เดือนหน้าเปิดเทอมแล้ววันที่เจ็ดมีนา
มันมีรูปคุณแบบ spoil ออกมาที่คุณไปทำท่าเนี้ยให้ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อโดนหักมือ
สไลด์
เออ
เออหักมือเหรอ
โดนหักมือ
อ๋อ
จริงๆผมเป็นคนดีมากผมอะเอาง่ายๆ spoil นะครับผมเป็นรับบทเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่เป็นเด็กกิจกรรมแล้วก็เป็นคนชอบถ่ายรูปสถานการณ์เพื่อสังคม
มันไว้ใจได้ใช่ไหมเราจะเป็นคนแบบนั้นจริงใช่ไหม
ไว้ใจได้ผมเป็นแค่เด็กกิจกรรมที่ชอบถ่ายรูปผมผิดตรงไหน
เออ
แต่ต้องไปรอดูกันครับว่าทำไมแนโนถึงกลับมา
เออ
อะไรเอ้าผมไม่ได้พูดอะไรเลยเขาเห็นอยู่แล้ว
เต้นเต้น
พี่เต้นท่าไหนนะอย่างนี้เหรอ
เอ อได้
ได้แต่ว่าเราดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้ดูกันแล้วใช่ไหมเริ่ม อี พี แรกนะครับผมวันที่เจ็ดมีนาคมทาง Netflix แล้วก็ One Original ใช่ครับ
เอางี้พี่ถามว่า feeling แรกที่มันเปิดตัวแฟนจะต้องรู้สึกยังไงกับออฟโรดในเรื่องนี้รักชอบ
เออผมว่า
ถ้าพูดไม่ได้เอาเป็นทำท่ามาเอาทำท่ามา
เขาคงแบบ
เฮ้ยหล่อ
เขาแบบ อะไรคือด้วยความที่แบบผมก็เป็นแฟนคลับแนโนมาตั้งสองซีซั่นแล้วเอ่อผมดีใจมากๆเลยที่แบบได้ไปมีส่วนร่วมในในซีรีส์แนโนครั้งนี้อีกรอบนึงก็ดีใจดีใจมากเพราะว่ารู้สึกเป็น big project มากแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆที่ผมก็ไม่เคยเล่นบทแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เฮ้ยแต่ละ อี พี คนละผู้กำกับไม่ไม่ได้พูดอะไรเลย
ปากคำปากคำนะ
อ๋อมาครับ
ไม่แล้วเขาเขาเป็นแล้วเขายังไม่น่าเชื่อนะครับเขายังเล่นเป็นเด็กนักเรียนได้นะเพราะว่าหน้าเขาเด็กมาก
โอ้ย คือเอาเอาจริงๆนะ
คนที่ spoil ที่สุด
ประถมเอาจริงนะประถมยังเล่นได้เลยอ่ะ ที่เผลอๆนะอีกประมาณอนุบาลนะอยากให้เอาผ้าอ้อมมาใส่เลยนะ
โอ้โห
ผมอุ้มเลยนะ
ถุงนม
เออ
ได้ไหม
ได้
ได้ไม่เป็นไรแต่ที่รู้ๆคือตอนไปถ่ายมีคนมาให้กำลังใจด้วย แค่นั้นแหละ
คนนั้นใครคนนั้นใคร
ทีมงาน ทีมงานนี่คนนี้ไงทีมงานผม ก็ไปถิ่นไปถิ่นเขาเลยปะ ไปถึงถิ่นเขาก็ต้องไปหาดิ ใช่ไหมล่ะ
ทีนี้งานเดี่ยวทั้งคู่แล้วแล้วผลงานคู่ของเราสองคนจะมีให้ได้ดูไหมคะ
โอ้ย
สำหรับผลงานคู่ของพวกเราเนี่ยก็ต้องพูดได้เลยว่ากรุณาบอกได้เลยว่าให้จับตาแล้วรอหน่อย
ยังไงดีอ่ะ จะมาแล้วหน่อย
รอแป๊บนึง
รอนิดนึง
รอ
รำรอ
อะไรกัน
รอ
ไม่ผลงานเอาเอาจริงๆนะ
ตอนนี้เราโฟกัสเรื่องเพลง
ปีนี้พวกเราทั้งสองคนคือเอาจริงๆคือมีให้ทุกคนได้ดูแบบถูกใจแน่นอน
แต่เรามีเราโฟกัสเรื่องเพลง
แต่โฟกัสเรื่องเพลงใช่เราโฟกัสเรื่องเพลง
โอเค
เพราะว่าเฮ้ยปีนี้มันก็เป็น
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
มีพิรุธนะเนี่ยเราทำอย่างนี้
ไม่มีไม่มี ก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆปีที่แล้วเป็นปีแรกที่เราได้ออกซิงเกิลเดี่ยวของแต่ละคน
ใช่แต่ว่าเราเพิ่งปล่อยอัลบั้มให้ไปซื้อกัน
อ๋อใช่ใช่วันนี้เลยวันนี้
ใช่ใคร ใครคิดถึงเพลงที่แล้วเขาบอกเพราะว่าฝากบอกมาว่าถ้ายอดขายอัลบั้มไม่ถึงเราไม่ได้ออกเพลงใหม่
อย่ามาเล่นดิ
รอเล่น
ก็จริงไม่เอาจริงๆนะ
ก็จริง
ไม่ใช่ ก็ก็มีมีผลกับ กับเราแล้วกันก็ถือว่าแบบ
ไม่มี
ไม่ใช่มีผลทางใจ อ่าพูดอาจจะยังไม่ครบนะฮะเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กำลังใจเป็นกำลังใจใจไง
มีผลทางใจเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็รู้สึกว่ายังอยากเก็บเลยในฐานะของศิลปินท่านหนึ่ง่รู้สึกว่ามันเป็นครั้งมันเป็นซิงเกิลแรกของเราทั้งคู่มันเป็นอัลบั้ม
ใช ใช
อี พี อัลบั้มครั้งแรกของเราทั้งคู่ก็รู้สึกว่าได้เห็นแบบสไตล์ของพี่ต้าห์อู๋ก็เป็นแบบนี่
่ ใช่
all rounder นี่
ใช่
แบบ limitless ส่วนของผมก็จะเป็นแบบว่าอะไรที่มันแบบใหม่ๆ
ใช่ ใช
Song Diary ก็ไปสามารถเก็บกันได้ถือว่าเป็นความทรงจำดีๆแล้วกัน
่ ใช่ แต่ปีนี้สัญญาว่าออกเพลงครบเมื่อไหร่ปล่อยให้อัลบั้มเมื่อนั้นเลยจะไม่ให้มารีรอ
อ่า
อัลบั้มเสร็จปุ๊บ อัลบั้มใหม่ออกมาเลย
เฮ้ย
นี่เป็นการพูดเพื่อคาดไปเลย
เอาข้ามเลยอัลบั้มนี้ยัง
ไม่พูดเพื่อคาดไว้ก่อนเลย
อ๋อ
เราวาง year plan ของตัวเราเองไว้ต่อหน้าสื่อเลย
เอาตอนหน้าสื่อเลยเป็น digital footprint
เพื่อ เป็นการกำหนด deadline ของทุกอย่างปีนี้ออกเพลงปุ๊บสุดปุ๊บมีอัลบั้มปล่อยได้เลยปล่อยอัลบั้มเลยตัวเพลงสุดท้าย
โอ้ย ก็ดีเหมือนกันนะ
ตายปุ๊บเพลงใหม่ออกเลย
เออใช่เฮ้ย
ใช่ใช่ อะไร เอ๊ะ
ไม่ใช่คือ เอ อาร์
อย่าผู้จัดการ
เออาร์
ผู้จัดการ
อะไรอย่างนี้
ไม่ละ
ไม่แต่แค่อยากบอกว่าเฮ้ยรูปในอัลบั้มคือแบบว่าจึ้งมาก
ล่าสุดล่าสุดเห็น merchandise ของคุณจะปล่อยได้หรือเปล่า
จริงผมยังไม่เห็นเลยมันจะได้เป็นยังไง แต่ว่าจะบอกว่ามันน่าตื่นเต้นมาก
รอดูรอดู
เป็นของที่ต้องมี
เก็บได้เหมือนวงก็เหมือนกัน ก็เก็บได้เหมือนกัน
เพราะว่าปีนี้
เพราะว่าปีนี้จะได้ไปใช้
เราจะได้ให้ใช้มาตามงานต่างๆด้วย
ใช่ตามงานต่างๆของเราใครที่ยังไม่ได้มีมีชื่อไหมวงของพี่
น้อง
แล้วงานนี้ต้องไปใช้กับพี่ชายหรือเปล่า
น้องดวงน้องดวง ไม่แล้วแต่เลยเพราะว่าเราเผื่อเราไปแบบว่าเฮ้ยเราเนี่ยเดี๋ยวโอลิมป๊อปก็ไป
เออ
อ่าใช่ประกาศสีออกมาแล้ว
เออโอลิมป๊อปก็ไป
ไปกับพี่ชายหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่าอันนี้ อันนี้คือคิดว่าพี่อู๋อยู่สีเดียวกันไหมครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ต้อง
ผมอาจจะอยู่สีแดงก็ได้
spoil ไม่ spoil
ว้าว
มาจากไหน
ไม่มีเหรอ
มีแค่สองสีส้มกับน้ำเงินนะจ๊ะ
เหรอ ตอนนี้เขาสู้กันสองสีเนาะ
ใช่สู้สองสี
ฝั่งฝั่งส้มกับฝั่งส้มกับฝั่งน้ำเงิน
ใช่
สู้กันอยู่
ซึ่งผมอยู่ฝั่งส้ม
เหรอ อุ้ยอยากอยู่ด้วย ไม่แต่ว่าคืออยากเป็นเตะบอลด้วย
อ่า
แต่วันนี้เห็นเขามีลูกลูกลูก
กีฬาใหม่ๆอะไรหรือเปล่าอาจจะมีกีฬาใหม่ๆวิ่งเปรี้ยวเสียดายวิ่งราวนัก
อะไรไม่รู้ เออมีพี่ พี่เปรี้ยว ตอนนี้เปรี้ยว ตอนนี้พี่เปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวแล้วหมายถึงว่า
อยากวิ่งไหม
อยากวิ่งแล้ว เสียดายวิ่งราวมากแยกพัดภาคมากพี่น้องอุตส่าห์คุยกันไว้ จะไปวิ่งราว
ครั้งที่แล้วอยู่คนละสี
อยู่คนละสี
ใช่ครับครั้งที่แล้วแบบผมอยู่สีส้มก็ทำให้สีส้มชนะไปแล้วต้องบอกว่าด้ว้ย
เฮ ย
ด้วยด้วยต้าอู่ล้วนๆเลย
เดี๋ยวดูไว้นะศิลปินที่อยู่สีส้มทั้งหลายนะครับ
พูดตรงๆ พูดตรงๆในสีส้ม
ฝากดูความแบบว่ามั่นของเขา
ผมเนี่ยเป็นคนควบคุมทั้งหมด
เออ
ช่วยพี่โอบอีกทีหนึ่งคอยอยากให้แบบเฮ้ยเดี๋ยวเราแก้แค้นนี้นะเดี๋ยวชนะแบบนี้จะได้ชนะไม่น่าเกลียดเลย
อ่า
เดี๋ยวปีนี้เราดูว่าผมจะอยู่ตรงไหนแล้วผมจะไปช่วยทีมไหนเป็นกำลังหลักบ้างก็สีไหนที่ผมเตรียมชนะได้เลย
เฮ้ยแต่ว่าบอกเลยนะปีที่แล้วผมมีความสุขแล้วผมเหมือนได้
ทำไมอ่ะ
แบบว่า
คุณเตะอัดผมมาเหรอ นี่เขาเตะอัดผมเขามีความสุขเลยนะ
แล้วก็แบบเป็นภาพมีมากรูปภาพนั้นแต่ว่าก็
แล้วหน้าคุณตั้งใจมาก
ก็ตั้งใจ
อย่าได้เจอในกีฬาเดียวกันปีนี้
เอาไว้ล่ะ
ผมจะยอมแพ้
ถ้าโอ้ยเฮ้ยแต่ปีที่แล้วนะอยู่คนละสีเขาก็วิ่งมาชาร์จอย่างไว
แฟนๆก็กลัวนะมันจะซ้ำรอย
อะไรนะ
อะไรนะครับ
แฟนๆก็กลัวมันจะซ้ำรอยครั้งที่แล้วแบบคุณเหมือนแบบล้มมวย
เฮ้ยไม่ล้ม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  ขอบคุณครับ
ไม่ล้มนะครับก็เต็มที่ตลอดนะครับไม่ไม่อ่อนข้อแน่นอนแต่ว่าปีนี้พอปีที่แล้วเราเราทั้งสองคนยังแบบเอาจริงๆไม่ใช่ทั้งสองคนหรอกมันเป็นปีแรกก็ทุกคนก็ยังใหม่อยู่แต่ปีนี้บอกเลยว่ารู้รู้ทริคแล้วจัดหนักจัดเต็มแน่นอน
และปีนี้พวกเราจะสว่างมากขึ้นด้วยเพราะว่าต่อให้เราไปโอลิมปัสแล้วเราแปะลากาสก่อนแต่งหน้าเนี่ย
ใช่
ใช่แล้วก็ใช้คานิโบต่อ
หน้ามันก็จะฟุ้งแล้วเราใช้คานิโบต่อด้วย
ใช่กินไก่ทอดแม็กอีกต่างหาก
โอ้
อะไรอ่ะ
ย
อย่าลืมนะไปโอลิมปัสใช้ซัมซุงถ่ายคุณซูมได้ไกล
ใช่ซูมได้เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะออกรุ่นใหม่มาอีกนี่
เออใช้สมุนเสร็จแล้วต้องมาซื้อของที่ไหน
เออ เดี๋ยวรอ ซื้อของที่เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัล
เซ็นทรัล ครับผม
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัล
จริงๆครับ
พี่เอิญขอถามอีกนิดนึงวันเสาร์นี้วาเลนไทน์แล้ว
เฮ้ย
ปีที่แล้วเราทำไว้ดีปีนี้ยังไงบ้าง
นี่แต่ว่าดีมันไม่เหมือนกันนะปีนี้ดีอาจจะดีต่อใจ
เออ เอ
ก็พอ
อ ครับ
เอ่อรอดูแต่ว่ามีงานมีงาน
ห้ามบอกนะ
มีงานผมมีงาน
ใช่
ผมมีงานผมไม่รู้ผมอยากหลับตาลืมตาขึ้นมาอุ้ยอะไรอ่ะอย่างนี้บ้าง
ใช
อัน่นี้บอกเอา
ไม่ได้บอกผมจะไปบอกอะไรล่ะ
อ๋อ
มีอะไรที่เราไปคาดหวังกับอะไร เราแค่หลับตาลืมตาขึ้นอุ้ยดีจังอย่างนี้ก็
ไม่เป็นไรครับต้นแบบว่าชีวิตนี้ผมใช้เงินเยอะแค่ต้นปีพอปีใหม่วาเลนไทน์วันเกิด ไม่ใช่แค่ตัวเองนะให้คนข้างๆนี่แหละ
มีจริงเหรอ
ปีที่แล้วผมอะเอาผมกล้าพูดเลยนะผมซื้อของให้ตัวเองอะยังถูกกว่าการที่ซื้อของให้พี่เขาอีก
แต่พี่ซื้อของให้ออฟโรดเนี่ย
ยังไง
พี่เนี่ย เรียกได้ว่าเคฟที่พี่ขายนะพี่ยกให้ออฟโรดได้เลย
เออเฮ้ยแต่ขายดีนะเดี๋ยวว่าว่างๆเดี๋ยวมาเอ็กโดนฉาบหน่อยสักทีหนึ่ง
นี่เดี๋ยวว่าจะมาลงที่เซ็นทรัลคุณผู้บริหารกลับหรือยังฮะ ว่าจะมาตามตลาดเซ็นทรัลต่างๆอยากให้ทุกคนได้กินทุกๆหัวเมืองขออนุญาตไปตามเซ็นทรัลหาดใหญ่ใช่เซ็นทรัลต่างๆเซ็นทรัลเชียงใหม่ขออนุญาตไปด้วยนะครับพี่ๆเซ็นทรัลฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับเซ็นทรัลเครือเซ็นทรัลกรุ๊ป
โกโก้ในตำนาน ของแท้เจ้าดีเจ้าเดียวเจ้าฝูดที่โดนดังดราม่าใน TikTok นะฮะเลยเป็นเจ้าใน TikTok ถ้าเจ้าอื่นเคลมว่าดังใน TikTok
เจอแน่
เออ
อยู่แล้วนะครับเซ็นทรัลขายดีอยู่แล้ว
Netflix ผมก็มี ออกมาฉากเดียว
เออ
ไปเล่นเป็นรับเชิญแวบๆฝากด้วย
เออ
ใช่
ฝากด้วยแต่ว่าต้องบอกว่าพี่ณเดชน์คือเดือดมาก บอกได้เลยว่าคือไปเห็นเขาแค่วันเดียวคือเขาแบบ เขาทุ่มเทมาก
ใช่ แล้วบอกเลยว่าแต่ละอย่างคือแบบผมผมได้มีโอกาสไปดูเบื้องหลังนิดนึง ก็ถือว่าแบบว่าเฮ้ยเขาเต็มที่มากแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นกองที่คุณภาพจริง
ๆถึงแม้จะผ่านมาแค่ฉากเดียวก็ตาม
โอ้ยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเดี๋ยวมีแนนโนเดี๋ยวรอประมาณ quarter ที่สาม quarter ที่สี่เดี๋ยวรอดู ไม่คุยกันต่อครับ
เอ
สู้ๆ
อนี่เขา
on air
ไม่หมด
เรื่องเยอะนะขออนุญาตฝากเยอะนิดนึง
จริง
ผมมีอะไรอีกวะ
มีพี่อู๋ว่าผลงานเพลงเยอะ
ของเพลงก็มีเรื่อง
หมดแล้ว
ตารางเลย
เฮ้ยมีอีกมีอีกเพลงประกอบละคร
เออ
อยาก
ฮะอะไรนะ
อาจจะ อยากร้องอยากร้องอยากร้องไปเปิดก่อนอยาก
อยากร้องพูดไว้
อยาก
ร้อง
ก่อน
ลอง
อยากร้อง
เออ
อยากร้อง
อยากลองมากเลยเผื่อมีใครเห็นอยากให้เราไปร้องประกอบละคร
เออ
เพราะว่าเราปีนี้ยังไม่มีเลย
อ่า
ปีที่แล้วเนี่ยมีแล้ว
ผมเห็นเห็นเห็นคุณไปเข้าคงเข้าแคมป์ติวอะไรสักอย่างนะเนี่ย
ใช่
ก่อนก่อนที่
เออไปติวช่วงนี้ติวฮะ
ไปดีกว่าไป
ใช่ครับเถอะตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มหุบไม่อยู่แล้ว
ก่อนก่อนที่คนดูแลจะช็อกโอเคครับขอบคุณค่ะ
อะไร
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับวันนี้มาตรุษจีนนะครับ
ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ เอ็นดูมาก กลางกลาง
ปลาห้ามญาติอยู่เต็มไปหมด
ร้อนเลย กลางกลางค่ะ กลางจ้า
เราใช้ เอ ไอ ดึงตาได้ไหมครับ ขออนุญาตให้ความสำคัญกับซัมซุงก่อนนะครับ
พี่ส่งพี่ส่ง
ซัมซุงจะยิ้มเยอะหน่อย แต่กล้องอื่นจะ
ยิ้มเยอะยิ้มนาน
ตรงกลางตรงกลาง
ทำท่านี้เหรอครับ
อาจจะหักได้ไม่มากนะครับนิ้วหักอยู่ฮะ
พี่อูพี่รถจาก ไปไปไม่ดื้อเลยใหญ่ใหญ่เลยบ๊ายบาย
เริ่มงงแล้วครับไหนกล้องแฟนคลับไหนกล้องสื่อ
กล้องใหญ่กล้องใหญ่ก่อนทีนึงนี่พี่ผู้ชายยิ้มหวาน